อ่ะเดี๋ยวผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT Set สิบเอ็ด กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำ comp Kai'Sa สี่ Trickshot นะครับ เห็นมีคนมาเม้นในช่องผมว่าลองเล่น Kai'Sa สี่ Trickshot ดูหน่อยพี่แม่งโคตรตึงเลย ผมก็ลองไปจัดมานะครับ ก็บอกเลยว่าเฮ้ยแม่งตึงจริงว่ะ อันนี้ผมรู้นานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับว่ามันมีไอ้ comp Kai'Sa สี่ Trickshot อยู่อะผมคิดว่าตอนแรกมันก็เออเฉยๆป่าวะแต่พอมาลองเล่นจริงไอ้โคตรตึงเลยเว้ยเดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นยังไงก็เดี๋ยวเชิญไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ก็เปิดมาที่เลือก Augment นะครับ ในใจตอนนั้นก็คือคิดแบบไม่ Econ ก็ Combat แล้วเนาะ ก็กะจะไปเล่น Kai'Sa สี่ Trickshot อยู่แล้วคือ force แน่นอนนะครับ มี Mask of Progress นะครับ แต่ว่าเเราเล่นแบบ comp fast เนาะเราไม่ได้เล่น reroll ครับ มันก็เลยไม่น่าเลือกเท่าไหร่ ก็เลือกมาเป็น Pumping Up นะครับ ทีมเราจะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นในแต่ละรอบ stack ทับกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็ผมตั้งบอร์ดต้นเกมไม่ได้เลยเว้ยต้นเกมอะเชื่อปะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง spoil นิดนึงแล้วกันก็คือต้นเกมผมจะเสียเลือดไปเกือบครึ่งอะ stage สามพอๆเลยอะเพราะเลือดผมเหลือสี่สิบกว่าแล้วอะ stage สาม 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 สี่นี่แหละเลือดผมเหลือสามสิบ สี่สิบแล้วเว้ยคือแบบต้นเกมโดนตบยับยับนะครับเดี๋ยวจะมี trick ในการพลิกเกมยังไงเดี๋ยวผมจะมาแนะนำด้วยคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะก็ช่วงแรกก็ไม่ได้มีอะไรครับก็พยายามตั้งบอร์ดให้ strong ให้ได้นะถ้าเกิดตั้งเป็น story ได้ก็จะดีนะครับแต่ผมตั้งอะไรไม่ได้เลยผมก็ตั้งแบบนี้ไปก่อนนะครับซึ่งบอกเลยว่าแพ้ยับเลย มาถึงรอบเลือก item นะครับผมก็คิดตอนนั้นก็คือผมอยากจะเอาไปทำโมเรโลนะทำตัดฮิวนะครับให้ไอตีโมถือนะตีโมถือโมเรโลก็ค่อนข้างจะดีนะครับและไอ comp Ink Shadow ของตานี้ผมได้เป็น Toxin ด้วยมันได้ตัดฮิวอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพูดต่ออันนี้เดี๋ยวมา mark ตัวกันนิดนึงนะครับหน้าตา comp เดี๋ยวก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็มีสี่ Trickshot นะเป็น Kai'Sa ทีโมแล้วก็อ่าซิเวียอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบาดไปก่อนช่วงท้ายเกมก็จะมาเปลี่ยนเป็นซาย่านั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เล่นเป็นสาม Story นะมีกาลิโอกับรีเวนนะครับแล้วก็สี่ Bruiser เราจะใส่ไซรัสมาคู่กับเอท็อกนั่นเองนะครับมันจะได้ Ink Shadow ด้วยอ่าแล้วก็ใส่ไซรัสไปครับหน้าตาบอร์ดก็ประมาณนี้เลยแล้วท้ายเกมเวลเก้าเราก็ไปลงเป็นไออูเดียนั่นเองมันจะได้เป็นอ่าชื่ออะไรนะ Ink Shadow นั่นเองนะครับและ Ink Shadow ที่ผมพูดไว้ก็คือมันจะ ได้เป็น Toxin ใช่ไหมแล้วผมที่ผม slam โมเรโลต้นเกมมาก็เพราะว่าผมจะเอามาตัดเรื่องตัดเลือดช่วงต้นเกมนะครับกว่าเราจะได้ โมเรโลเอ้ยไม่ใช่โมเรโลไอ Toxin ช่วงเวลเก้าเลยนะครับของอิงชาโดนะซึ่งมันนานนะผมก็เลย slam มาเป็นโมเรโลเอาไว้ตัดฮิวช่วงต้นเกมกลางเกมไปก่อนนั่นเองครับเผื่อแบบบางคนสงสัยไง ก็บอกไว้แล้วนะครับ stage สองผมแพ้ยับเลยอันนี้เหลือเลือดเจ็ดสิบหกแล้วนะบอกเลยว่าแย่จะจัดนะครับแล้วเราไม่ได้รวยขนาดนั้นด้วยเห็นปะ econ ผมเพิ่งจะห้าสิบเองเว้ยคนอื่นเขาแบบ win streak แล้วมันรวยกว่าเราแล้วมีเลือดไปเล่นด้วยนี่ผมก็ค่อนข้างจะแย่นะครับช่วงต้นเกมนี้นะแล้วของผมก็ slam เพิ่มไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าผม slam มาเป็นโชจินด้วยนะ slam โชจินให้ไคสะนะครับใครจะใครสะใครจะอะไรล่ะ <laughs> ไคสะจะใช้โชจินนะครับใน comp นี้ซึ่งมันจะ skill รัวๆแล้วมันก็จะทำให้ burst damage ได้เร็วนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นคินะครับแล้วก็เป็นเจาะเกาะก็ได้หรือไม่ก็เป็น จี เอส ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดจะเล่น จี เอส เราต้องมีเจาะเกาะสักตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ผมทำเป็นไอ้นี่ด้วยนะ Even Shroud นะครับซึ่งเกมนี้ผมไม่ได้เล่นเป็นเขียวเขียวนะผมเลย slam เป็น Even Shroud ไว้นะครับ ก็แพ้อย่างเดียวนะครับแพ้ยับอ่ะมาถึงเรื่อง augment รอบที่สองนะครับคิดไว้ก็คือเป็น combat เหมือนเดิมนะครับผมโรคจิตนะเกมนี้คือแบบเราไม่ได้เน้นจะรวยแล้วเราเน้นแบบว่าสู้ดีกว่านะเลยผมเลยเลือก combat มาสองชิ้นเลยนั่นเองนะครับ โอเคเป็น augment เงินด้วยไงก็เลยแบบอืมไม่ค่อยอะไรนะ augment สีเงินนะครับเผื่อแบบบางคนงง augment เงินอะไรของมึงวะ augment สีเงินนั่นเอง <laughs> โอเคผมก็ตั้งบอร์ดแบบนี้ไปก่อนนะมันไม่เก่งเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะช่วงต้นมันไม่ค่อยมีอะไรมาให้ผมเล่นค่อนข้างจะแย่อยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องจำใจเล่นแบบนี้ไปก่อนซึ่งตอนนี้ผมก็เวลหกแล้วแล้วผมจะแก้เกมด้วยการที่คิดตอนนั้นนะผมจะไปเล่นตอนเวลเจ็ดนะครับผมจะไป roll ช่วงเวลเจ็ดหาแบบว่าถ้าเกิดฟุกฟุกเจอไคสะเจอกาลิโอมามันก็จะทำให้เราแบบบอร์ดเรา stable มากขึ้นนะซึ่งตอนนี้บอร์ดเรานี่แบบโคตรจะ weak weaker จะจัด <laughs> ค่อนข้างแย่ครับก็โอเคเดี๋ยวรอถึงเวลเจ็ดก่อนแล้วกันผมก็ต้องจำใจยอมเสียเลือดไปก่อนนะครับช่วงตอนนี้นะ ตอนนี้เหลือเลือด สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ หน้าตึงหลังตรงแล้วนะตอนนี้ <laughs> ที่ผมเล่นตอนนั้นนะครับ โอเค ในรอบวงนี้ผมก็หยิบมาเป็นเบลนะครับ กะจะไปทำอีเวนต์เช้านั่นเอง หรือไม่ก็ทำเป็น Warmog ไปก่อนนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้รีบ slam เป็นอีเวนต์เช้าเท่าไหร่นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้Kai'Saด้วย แล้วเราก็ตัวแท้งเราก็ยังไม่ค่อยมีของด้วยนะ มันค่อนข้างจะแย่นะ แย่ทุกอย่างเลยนะครับ เกมนี้คือผมต้อง ใช้โอกาสเสี้ยวสุดท้ายช่วงเวลเจ็ดนี่แหละครับ ถ้าเกิดผม roll ไม่ hit ไม่เจออะไรเลย ผมก็แพ้ไปครับตอนนั้นนะนะ อันนี้คือผมยังโชคดีที่ผมเจอนะ โอเค ผมก็ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้คือต้อง roll แล้วสถานการณ์ไม่ดีนะครับ โอเค roll ครับ ได้ติโมสองดาวมานะ แล้วยังไง roll ต่อครับ roll ต่อได้Kai'Sa อันนี้คือดวงดีแล้วหนึ่งนะครับ อันนี้คือแบบเยี่ยมเลย ตอนนั้นคิดในใจคือแบบโอ้เยี่ยมเลยเพื่อน <laughs> โอเค อันนี้ผมก็ได้กาลิโอด้วยได้ไซรัสด้วยครับ เป็นไง คือตอนนี้คือช่วงพลิกเกมเราเลยเว้ย หลังจากนี้แหละคือนาทีของเราแล้ว เราได้เล่นแล้ว เราได้ฉายแสงแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ก็ตั้งบอร์ดเป็นสี่ bruiser ไปก่อนนะ มันจะทำให้ทีมเราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ และ Kai'Sa ก็จะได้แบบว่า ยิงได้รัวๆนะ อันนี้ผมก็ slam Warmog ไปก่อนนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็รอทำชีเป็นเช้าช่วงรอบ creep นะ ก็หลังจากที่ roll ช่วงเวลเจ็ดไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะ ผมชนะมาสองรอบติดแล้ว ก็ถือว่าดีเลย ถ้าเกิดผมแพ้มากกว่านั้นนี่ผมน่าจะจบชีวิตแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็อัพเวลไปครับ ยังไม่จำไม่ได้ว่าขึ้นแปดหรือเปล่า โอเค ขึ้นเลยนะ ลงเป็นสี่ Trickshot ไปนะครับ โอเค แล้วผมก็น่าจะ slam เป็นรีเดมแล้วก็คิให้ Kai'Sa นะ รีเดมเอาให้กาลิโอนั่นเอง อีเวนต์เช้าผมน่าจะทำรอบ creep รอบหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกาะเท่าไหร่ ว่าฝั่งนู้นมันน่าจะตัวแท้งยังไม่ยังไม่แบบว่ายังไม่แทยังไม่ถึกเท่าไหร่นะเกาะมีไม่เยอะเท่าไหร่ก็เลยแบบ slam เป็นอย่างอื่นไปก่อนนะให้กาลิโอเรายืนได้นานๆนะครับโอเค อันนี้ก็เดี๋ยว scout นิดนึงแล้วก็เจอบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านหนึ่งนะ เป็นญาติเรานั่นเองนั่นก็คือบ้านนี้นะครับแม่งเล่นเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> แล้วแม่งดวงดีได้ไซล่ามาด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะ อันนี้บอกเลยว่าไม่ดีเท่าไหร่แล้วแม่งเจอลิเลียด้วยนะครับกาลิโอเขาก็สองดาวแล้ว ซึ่งผมก็ยังชนะได้อยู่นะครับ ด้วยพลังของไซลาสดิฟนั่นเองนะไซลาสเป็นตัวที่เก่งนะ จริงๆ อย่าไปดูถูกมันนะครับ อันนี้ก็เราครับ ยังไง ผมน่าจะหยิบ combat เหมือนเดิมนะ บอกเลยว่าเกมนี้นี่คือเราต้อง combat ล้วนแล้ว เพราะว่า เราไม่ได้รวยเอ้ยเราไม่ได้เอ่อบอร์ดเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะผมเลยหยิบเป็น combat มาล้วนๆเลยนะทำให้เราพลิกเกมได้นะครับในเกมนี้โอเคอันนี้ผมก็ mark นะครับกะใส่แบบว่าอูเดียไปนะได้เป็นอิงชาโดนั่นเองนะครับบอร์ดเราก็จะเป็นประมาณเมื่อกี้เลยโอเคก็ roll ครับตอนนี้ผมอยากได้กาลิโอกับ Kai'Sa สองดาวให้ได้นะไม่งั้นผมก็น่าจะแพ้นะครับถ้าเกิดอ่าสองตัว key หลักเราไม่สองดาวนั่นเองนะ โอเคซึ่งผม roll หมดตัวรอบนี้ผมน่าจะไม่เจอด้วยนะเว้ยอันนี้คือค่อนข้างจะแย่นะครับเห็นปะไม่เจอนะ แย่เลย sad เลยนะ โอเคขายไปครับทำ econ สิบบาทไปแล้วกันแล้วเจอเป็นอูเดียแต่ว่าลงไม่ได้อะครับไม่มีตัวเปลี่ยนเลยนะตอนนี้บอร์ดเรามันค่อนข้างจะครบแล้วอูเดียนี่ต้องรอเวลเก้าอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเหมือนเกมมันยังเห็นใจผมอยู่นะ <laughs> ยังได้ Kai'Sa มาสองดาวแล้วครับบอกเลยว่าโอ้โหเหี้ยใจชื้นแล้วตอนนั้นถ้าเกิด Kai'Sa ไม่สองนี่บอกเลยว่ามีโอกาสแพ้เยอะมากนะครับถ้าเกิด roll ไม่ hit นะ โอเคอันนี้บอร์ดเราก็ค่อนข้าง stable มานิดหนึ่งแล้วผมจะ roll ให้ได้เป็นกาลิโอสองดาวก่อน Kai'Sa สองดาวก่อนครับแล้วผมค่อยขึ้นเก้านะเอ้ยไม่ใช่ต้องเป็นสามตัวนะครับต้องมีเซรัสอีกตัวหนึ่งใช่ต้องสามตัวนี้สองดาวก่อนเท่านั้นนะถึงจะขึ้นเก้านะครับถ้าไม่งั้นบอร์ดเรานี่ระหว่างทางขึ้นเก้านี่ผมน่าจะโดนตบยับยับนะซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับซึ่งขึ้นเก้าไปเราก็ไม่รู้ว่าจะ roll hit ด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับต้องสองดาวก่อนนะครับสามตัว key หลักเรานะ เป็น Encounter แล้วครับมอร์กาน่านะมอร์กาน่าจะเติมตัวราคาสี่บาทให้เป็นทุกตัวเลยในวงล้อนั่นเองครับซึ่งผมที่เล็งไว้อันนี้ผมก็ไม่เล็งไม่ธนูก็น่าจะเล็งเป็นดาบนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปทำของให้ Kai'Sa นั่นเอง Kai'Sa ผมต้องมีของให้ครบแล้วถ้าไม่งั้นนี่บอกเลยว่ายิงไม่ค่อยเข้าแล้วนะตอนนี้คนอื่นเขาเริ่มเก่งแล้วนะครับบอร์ดคนอื่นเขาเริ่มตึงละอันนี้ผมก็หยิบมาเป็นดาบนะครับผมน่าจะต้องทำเป็น จี เอส แทนนะครับ Giant Slayer นะเพราะว่าผมไม่ได้ธนูนะ ถ้าเกิดไม่ได้ธนูแบบนี้นี่ผมต้องไปทำเป็น Event Chow แทนแล้วโอเคก็เดี๋ยวคิดไว้ตอนนั้นก็ประมาณนี้ ก็หยิบมาเป็นดาบนะครับซึ่งตอนนี้เลือดเรานี่อยู่ที่หกนะครับคนอื่นเขาเก่งกันหมดเลยนะพวกข้างบนเนี่ยเห็นไหมบอร์ดเขาเริ่มตึงกันแล้วนะครับแต่บอร์ดเรายังไม่ค่อย strong เท่าไหร่นะแต่ก็น่าจะ roll ต่อครับกาลิโอผมต้องสองอ่ะเดี๋ยวไอ้บ้านคนนี้นี่เห็นไหมเขา cap แล้ว <laughs> ซึ่งเรายังไม่ cap เลยค่อนข้างแย่นะครับ โอเคไม่เป็นไรก็ roll ครับ roll หากาลิโอให้ได้ Kai'Sa โอ้ Kai'Sa ไม่เอาแล้วฮิตแล้วนะครับซึ่งไม่เจอนะ เจอไหมไม่เจอเจอเป็นไซรัสตัวหนึ่งนะครับโอเค อ่าแย่อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะด้วยนะครับต่อจากนี้นะซึ่งถ้าเกิดชนะได้ก็ดีนี่แพ้บอกเลยเรามีโอกาสจะ bot four สูงมากๆเลยนะครับในเกมนี้นะ ถึงรอบตี creep นะครับ และที่มันดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือห้องนี้เป็นห้องปูนะครับ มันทำให้ผมฟื้น econ ค่อนข้างจะง่ายนะ ถ้าเกิดเป็นห้องแบบว่าธรรมดานี่ econ ผมน่าจะพังไปแล้วนะครับ เกมนี้เป็นห้องปูก็เลยแบบเออค่อนข้างจะดีหน่อย ผมมีโอกาสขึ้นเก้าได้นะ ไม่งั้นผมไม่มีโอกาสขึ้นเก้าได้แน่นอนครับ โอเค และไซรัสผมสองดาวไปแล้วนะครับ จากรอบเมื่อกี้นะ เพราะว่ามันออกมาในตอนที่ว่า re shop พอดีเป๊ะเลยผมก็ได้มานะ ก็โอเคนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะต้องทำเป็นอีเวนต์เช้าแล้ว เพราะว่าผมขาดเจาะเกราะนั่นเองนะครับ ก็ slam เลยไหม slam ผมน่าจะ slam ให้ริเวนถือนะ หรือว่าเอท็อกดี น่าจะริเวนครับริเวนน่าจะเลือดเยอะกว่าเอท็อกเลือดน้อยกว่า สี่สิบ หน่วยนะ ผมก็เลยให้ริเวนถือไปนั่นเองนะครับ โอเคบอร์ดเราก็หน้าตาวันนี้นะ เดี๋ยวผมต้องหากาลิโอให้ได้นะครับ ถ้าไม่สองดาวนี่ผมแย่เลยนะ ก็ได้มาเป็นกาลิโออีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมคิดในใจตอนนั้นคือผมไม่ roll แล้วกาลิโอผมแพ้แล้วนะครับกาลิโอผมมีสองตัวแล้ว ผมไม่ roll แล้ว ผมกะจะขึ้นเก้าแล้ว ยอมเสียเลือดได้อีก turn หนึ่งนะครับ เราจะมีตังค์ขึ้นเก้าได้พอดีนะ โอเคก็ไม่ roll แล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องเล่นเป็นสามอิงด้วยนะ ถ้าไม่งั้นนี่อาจจะมีโอกาสวัดโฟครับ ก็ไป scout บ้านคนอื่น ซึ่งผมเห็นด้วยว่ามีคนใช้กาลิโอค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยแบบไม่ roll แล้วกันเนาะ เพราะว่า roll หากาลิโออีกตัวเดียวมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ roll นั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ก็บอร์ดผมเริ่มสู้ชาวบ้านได้แล้วนะ ไซรัสผมแบกอยู่นะ เห็นไฟเมื่อกี้ไหมครับ ไซรัส diff อีกแล้วนะ เป็น encounter นะครับ โยเนะโยเนะจะแถมชิ้นส่วน item ให้เรา ซึ่งเป็นเรื่องดีเลย เพราะว่าเรามีชิ้นส่วน item เหลืออยู่อันหนึ่งพอดีด้วยนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะเล็งมาเป็นอ๋อโชจินเนาะ น่าจะเอาโชจินไปให้ซายาถือนะครับ ตัวห้าบาทนั่นเอง เป็น trickshot เหมือนกัน น่าจะทำเป็น carry ตัวที่สี่เอ้ย ตัวที่สามของเรานั่นเองครับ ตัวที่หนึ่งคือไคสะ ตัวที่สองคือไซรัสนะครับ carry ตัวที่สามแล้วก็คือซายานั่นเอง late game มีตัวที่สี่แล้วนะ ตัวที่สี่ก็คืออูเดียนั่นเองนะครับ ซึ่งผมทำของให้อูเดียเหมือนกันนะ เกมนี้ผมก็เลยสามารถพลิกเกมมาได้นะ นี่ผมก็ขึ้นเก้าเลยครับ ขึ้นเลย ลงเป็นอูเดียลงไปนะครับ แล้วเราได้ท็อกซินมาแล้วนะ ไอเทมของอิงชาโดเอง แล้วก็ roll ต่อครับ กาลิโอผมต้องสองแล้วขอร้อง ออกไหม ไม่ออกนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว อันนี้ผมน่าจะฝากบาทถือของไปก่อนนะ โอเค นี่ผมก็ slam เป็นการ bait ไปนะครับ เอาให้ตีโมถือแล้วก็เอา Tattoo Toxin ให้ อันนี้ถือไปก่อน ซึ่งผมเจอกาลิโอสองดาว ไอ้เหี้ยแต่แม่งออก shop สุดท้ายดูเกมแม่งเดชกูสตีดอยู่เลย <laughs> โคตรหยาบอะถ้าเกิดผมแพ้ fight นี้นี่บอกเลยว่าผมเหลือแค่ชีวิตเดียวนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วนะเนี่ย ตอนนี้บอร์ดเรานี่บอกเลยว่าโคตร stable แล้วนะครับ เหลือแค่ตัวไซล่าแค่นั้นเองนะตอนนี้ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเป็น สอง ดาวได้ก็จะดีมากๆเลย แล้วถ้าเกิดได้อูเดียสองดาวนี่ก็จะ perfect board cap board จะจัดแล้วนะครับ โอเคก็เปิดของครับ น่าจะทำของให้อูเดียนะ อูเดียเป็น carry ตัวที่ สาม ของเราแล้วกันไซล่าตัวที่ สี่ แล้วกันนะ <laughs> เลี้ยงผิดเอาใหม่ <laughs> โอเคก็ slam ไปครับใส่ เอช โอ เจ มันนะ แล้วก็ใส่เป็นเซอร์แลกให้มันนะครับ เราจะทำให้มันแบบเป็น fighter แบบเต็มตัวเลย ผมไม่ได้ใส่ของแทงให้มันนะครับ ในเกมนี้ก็ roll ต่อครับ โอ้โห เราเจอเป็นไซรัสสามตัวท้วน ซึ่งมันจะให้เราเป็น win con ไซรัสสามดาวหรือเปล่านะเกมนี้ ก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ roll ต่อครับ หาสักตัวไม่ออกเลยนั่นเอง โคตรหยาบนะครับ ผมจะทำเป็นเอ่อหาไซล่าแล้วก็ทำไออูเดียสองดาวนั่นเองครับ ซึ่งไม่เจอนะ ตอนนี้เราก็พลิกกลับมา top four ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผมอยู่ที่หนึ่งด้วยในตอนนี้ได้บอกเลยว่าผมพลิกเกมมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะในเกมนี้นะครับ ดีนะผมตัดสินใจถูกตอนที่ผม roll เวลเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ roll ตอนนั้นนี่ผมอาจจะแพ้ไปแล้วก็ได้นะสำหรับเกมนี้ โอเค ก็มาดูบ้านนี้นิดนึง บ้านเขาค่อนข้างจะ cap นะครับ เจอเป็นไซล่าสองดาวด้วย ซึ่งผมน่าจะสู้ได้หรือเปล่า มีอูเดียสองดาวด้วยเมื่อกี้แวบๆโอ้โหโคตรหยาบเลย ผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ต้องมาลองดู และการ position ของผมก็คือผมจะเอาไคสะยืนให้ตรงกับตัวแท้งนะครับ เพราะว่ามันจะยิงชิ่งได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมวาง position ผิดนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่นะ ก็ชนะไปได้นะครับ ฝั่งไปเรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกเลย combat ผมเยอะกว่านะ ผม augment combat สามอันนะเขา combat แค่อันเดียวมั้ง ซึ่งสู้เราไม่ได้นะครับ แต่บอร์ดเขา cap กับผมเยอะเลยนะ แต่ผมสู้ได้นะครับ เพราะผม combat เยอะนั่นเอง โอเค อันนี้ผมก็หยิบมาเป็นสเตอร์แลกนะครับ ซึ่งทันเปล่าก็ไม่รู้นะ ได้ไซล่ามาแล้ว ซึ่งทันนะครับ โอเคดีเลยอูเดียเราจะได้มีของครบแล้วนะครับ ใส่ไซล่าลงไปนะ โอเค แล้วก็ถอดของจากอิงชาโดออกมาให้ไซล่าถือนะครับ เรามีสองตัดฮิลเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่นะไซไซลาสผมก็ขาดแค่สองตัวเท่านั้นนะ ผมน่าจะ roll นะครับ เผื่อเจอสามดาว แต่อูเดียแพ้ เจอไหม ไม่เจอนะครับ ซึ่ง fight นี้ก็น่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพากยาวเลยกัน อันนี้ผม position นะครับ มา position กันก็คือผมจะเอาไคสะยืนให้ตรงกับเซตโตะเขานะ เราจะได้ burst ไอเซตโตะเขาให้ตายก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาได้ ซึ่งมันจะมาป่วนแถวหลังเราเราเป็นเรื่องไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผมก็ position ได้ตรงเป๊ะเลยไคสะเราก็ล็อกไปแล้วก็ยิงไป ตอนนี้เซตโตะครึ่งหลอดแล้วมันทุ่ม ตัวแทงเรามาเข้ามาข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไคสะผมจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้ไคสะยิงเข้าไปเรียบร้อยแล้วไคสะผมรอด แต่ว่าจังหวะนี้เหมือนฝั่งนู้นตัวแทงเขาจะตายหมดแล้ว และไคสะผมยังยิงอยู่ ชิงไปชิงมา และเป็นฝั่งของผมที่เก็บชัยชนะเกมนี้ไปได้นั่นเองนะครับพลิกเกมมาโคตรจะโอเคเลยแล้วเกมนี้โคตรเดือดโคตรตึง <laughs> โอเคก็ชนะมาได้นะครับสำหรับไคสะสี่ trickshot นะ วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยครับ หน้าตาบอร์ดนะ แต่ละเกมสถานการณ์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ทุกคนก็ต้องลองไปประยุกต์กันเอาเองนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ comp นี้ผมก็มาแนะนำให้คร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ